สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือเสียง Through Time into Healing ข้ามภพย้อนเวลาเยียวยาปัจจุบัน สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ สิบหก เคที่ผู้บริหารบริษัทเอกชนวัย สามสิบแปด ปี มาพบผมเพื่อรักษาอาการวิตกของเธอ เธอทรมานกับความรู้สึกกลัวการขับรถ ซึ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน และปรากฏเป็นอาการตื่นตระหนกในขณะที่อยู่บนทางด่วน บางครั้งก็ยังรู้สึกพรั่นพรึง ทั้งๆที่เธอเป็นผู้โดยสารในรถที่คนอื่นขับ ในยามที่ตื่นกลัว เคที่จะเหงื่อออกโชก ใจเต้นแรง หายใจขัด สั่นเทาและมองอะไรเบลอไปหมด ช่วงที่เธอมารักษา เคที่จะรู้สึกหวาดผวา กลัวว่าล้อรถจะเสียการทรงตัว อาการของเธอเป็นมากจนต้องทานยาระงับประสาท ก่อนจะขับรถออกไปบนท้องถนน เคที่เคยทดลองรักษาด้วยวิธีการทางจิตวิเคราะห์ และวิธีตอบสนองทางสังคม แต่ทั้งสองวิธีนี้ก็ไม่สามารถรักษาอาการป่วยของเธอได้ จากการตรวจสอบปฏิกิริยาทางประสาทของเธอก็ปกติดี และเธอก็ไม่ได้มีอาการที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจบางโรคที่มักจะเป็นเหตุให้คนไข้เกิดความหวาดผวา การพบกันในครั้งแรก ผมพลิกอ่านประวัติทางจิตของเธอ และพบว่าอดีตของเธอไม่เคยประสบกับเหตุการณ์การถูกประทุษร้ายล่วงเกินมาก่อน สุขภาพทางกายของเธอก็ดีมาก เพียงแต่มีน้ำหนักเกินกว่าที่ควรประมาณ สี่สิบ ปอนด์เท่านั้น การพบกันครั้งที่สอง ผมตัดสินใจลองสะกดจิตดู เคที่ผ่อนคลายและเข้าสู่ภวังค์ลึกของการสะกดจิตอย่างรวดเร็ว ผมมองเห็นลูกตาของเธอกรอกไปมาภายใต้เปลือกตาที่ปิดอยู่ ในขณะที่ผมยังไม่ทันได้ชี้แนะให้เธอกลับไปยังเหตุการณ์ที่เป็นต้นเหตุของอาการหวาดกลัว เคที่เล่าให้ผมฟังถึงเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ สองถึงสาม เรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอในวัยเด็ก และได้ลืมเลือนไปนานแล้ว แต่เป็นเหตุการณ์ที่บาดลึกลงไปฝังใจเธอ ในครั้งแรก รถที่เธอนั่งอยู่ วิ่งชนก้อนน้ำแข็ง และเสียหลักพลิกคว่ำ แรงกระแทกกระทันหัน กับภาพของผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บ ทำให้เคที่ตกใจจนขวัญหนี แม้ว่าเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลยก็ตาม อุบัติเหตุทางรถยนต์อีกครั้งหนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อรถเบรกแตก ขณะที่ขับลงจากเขา คนโดยสารในรถเสียชีวิตเกือบหมด เคที่ร้องไห้เมื่อนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้น อย่างไรก็ตาม หลังจากที่รอยบาดลึกซึ่งลืมเลือนไปนานแล้วนี้ ได้ซึมซาบสู่การสำเนียกรู้ อาการกลัวการขับรถของเธอก็ค่อยๆหายไป ความมั่นใจของเธอเพิ่มพูนขึ้น และไม่กลัวว่าล้อรถจะเสียการทรงตัวอีกต่อไป อาการตื่นตระหนกของเธอก็เบาบางลงเช่นกัน เคที่รู้สึกตื่นเต้นในความสำเร็จปนความอัศจรรย์ใจ เธอจึงนัดหมายที่จะมารับการบำบัดเป็นครั้งที่สามเพื่อดูว่าจะสามารถแก้ปัญหาน้ำหนักเกินของเธอได้หรือไม่ เคที่บอกว่าเธออ้วนมากมาตั้งแต่จำความได้ การควบคุมอาหารก็ได้ผลบ้างเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แล้วน้ำหนักที่ลดลงก็จะกลับเพิ่มขึ้นมาใหม่ในเวลาอันรวดเร็ว เคที่นอนลงบนเก้าอี้นอนตัวโต และเลื่อนเข้าสู่ภวังค์แห่งการสะกดจิต ไม่นานนัก เธอก็เข้าถึงความทรงจำแห่งอดีตชาติ เธอรายงานว่า เธอมองเห็นตัวเองเป็นผู้หญิงที่ผอมมาก จนดูเหมือนโครงกระดูกหุ้มหนัง มีชายสวมเครื่องแบบหลายคนอยู่ที่นั่น ร่างของเธอถูกรดด้วยน้ำกรดบางอย่าง พวกเขากำลังทำการทดลองทางการแพทย์ พวกเขากำลังทรมานฉัน เคที่ร้องออกมาในขณะที่เห็นตัวเองอยู่ในค่ายกักกัน บริเวณสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นเหยื่อของการทดลองที่ไร้มนุษยธรรมของพวกนาซี เธอเสียชีวิตในค่ายกักกันแห่งนั้น ในที่สุด เธอก็ถูกปลดปล่อยออกจากโครงกระดูกที่สิ้นหวัง มาลอยอยู่เหนือร่างของตัวเอง เธอมองเห็นแสงสว่างดวงหนึ่ง ซึ่งดึงดูดให้เธอเข้าไปหาและปลอบประโลมเธอ เคที่ได้สัมผัสถึงความรักและความสงบซึ่งแสนจะอัศจรรย์ ยังไม่ทันที่กระบวนการจะสิ้นสุดลง เปลือกตาของเคที่ก็เริ่มเคลื่อนไหวขึ้นมาอีก ฉันอยู่ในที่ที่คล้ายกับประเทศฝรั่งเศสที่นิวออร์ลีน ฉันเป็นโสเภณีที่มีผู้ชายลุมล้อมมากมาย ในชาตินั้น เคที่เป็นโรคเรื้อรังและเธอกำลังจะตาย เธอเสียชีวิตเพราะขาดอาหาร เนื่องจากความป่วยไข้ดังกล่าว ร่างกายของเธอยังคงผอมราวกับกระดูกเดินได้ เธอตายบนเตียงเดียวกับที่เธอติดโรคร้ายมา อีกครั้งหนึ่งที่เคที่ลอยขึ้นมาเหนือร่าง และพบแสงสว่างที่ไม่ระคายตาดวงนั้นอีก ในชาตินี้ฉันไม่ได้พบคนที่ฉันจะรักได้เลย เธอรำพึงอย่างโหยหา จิตวิญญาณของเธออดอยากเช่นเดียวกับร่างกาย ในอดีตชาติทั้งสองชาติที่เธอรำลึกไปถึง เคที่เสียชีวิตในสภาพที่อดอยาก เธอผ่ายผอมจนเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก อดีตชาติทั้งสองชาติมีส่วนเกี่ยวโยงกับปัญหาน้ำหนักเกินในปัจจุบันหรือไม่ ผมตั้งคำถามโดยนึกโยงไปถึงวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติการในครั้งนี้ เธอเอ่ยตอบกลับมาในทันทีโดยไม่ต้องครุ่นคิดว่า ในชาติปัจจุบันฉันจำเป็นต้องกักตุนน้ำหนักไว้ให้มากเพื่อความปลอดภัย ฉันต้องการหลักประกันให้กับตัวเองว่าจะไม่ต้องตายเพราะความหิวอีก หลังจากที่หยุดไปพักหนึ่ง เคที่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า แต่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการมาตรการป้องกันนี้แล้ว เนื่องจากเคที่รำลึกถึงความทุกข์ของความหิวได้แล้ว เธอจึงไม่ต้องการไขมันมาเป็นปราการป้องกันตัวอีกต่อไป ช่วง หกถึงแปด เดือนหลังจากนั้น น้ำหนักที่เกินมาของเคที่ค่อยๆลดลงอย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่ผมกำลังเขียนข้อความนี้อยู่ น้ำหนักของเธอยังคงลดลงเรื่อยๆ และที่น่าจะสำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เธอเริ่มมีความรักอีกครั้ง ภายหลังจากที่น้ำหนักตัวลดลง ความรู้สึกพึงพอใจในตัวเอง และความชอบรูปลักษณ์ใหม่ของตนเอง ได้มีส่วนสำคัญที่ทำให้เคที่สามารถต้อนรับความรักให้เข้ามาสู่ชีวิตของเธอได้อีกครั้ง เมื่อดี ภรรยาของนายธนาคารได้มาพบผม อาการป่วยที่สำคัญของเธอก็คือการอ้วนมากเกินไป เธอมีน้ำหนักเกินที่ควรประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปอนด์ และเธอเคยพยายามลดความอ้วนมาหลายปีแล้ว ดีได้ทดลองมาแล้วทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นการคุมอาหาร สะกดจิต การวิเคราะห์สภาพจิต ทำสมาธิ อบไอน้ำและการออกกำลังกาย ซึ่งล้วนแต่ไม่ได้ผลทั้งนั้น ดีก็เป็นเช่นเดียวกับนักควบคุมอาหารส่วนใหญ่ ที่มีลักษณะคล้ายกับการเล่นลูกดิ่ง เธอจะสามารถทำให้น้ำหนักตัวลดลงไปถึงระดับหนึ่ง แล้วก็จะเกิดความวิตกกังวล จากนั้นน้ำหนักตัวที่ลดลงไปก็จะหวนกลับคืนมาใหม่อีก จากคำบอกเล่าของดี เธอได้ลดน้ำหนักสลับกับการเพิ่มน้ำหนักไปแล้ว นับเป็นร้อยๆกิโลกรัมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดีเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก หมอจิตบำบัดของเธอคนหนึ่งเคยสงสัยว่า ดีคงจะกลัวว่าผู้ชายจะมาหลงเสน่ห์เธอ หากเธอมีรูปร่างที่ผอมสะโอดสะอง อย่างไรก็ตาม แม้จะใช้วิธีการบำบัดลงไปที่ประเด็นมากมาย ก็ได้ผลเป็นความล้มเหลวเช่นเดียวกับวิธีการอื่นๆ ภายในห้องทำงานของผม ดีได้เข้าสู่ภวังค์แห่งการสะกดจิต และมองเห็นตัวเองเป็นสาวน้อยชนเผ่าดั้งเดิม ในทวีปอเมริกาเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมา เธอได้ถูกผู้ชายจากชนเผ่าอื่นขโมยตัวไป เนื่องจากความงดงามของเธอ ดีถูกจับตัวไป ถูกข่มขืน และถูกเฉือนอวัยวะเพศ ดีต้องใช้เวลาที่เหลือด้วยความระกำลำบาก แม้ประสบการณ์นี้จะไม่ถึงขั้นทำให้เธอถึงแก่ชีวิต แต่ความเจ็บปวดที่ต้องทนทุกข์ทรมาน ก็ทำให้เธอตั้งความปรารถนาว่า อย่าได้มีรูปลักษณ์สวยงามอีกเลย สาวอินเดียนแดงผู้นี้จึงอ้วนขึ้นเรื่อยๆ และแรงปรารถนาก็ส่งผลให้เธออ้วนมาจนถึงกระทั่งชาตินี้ หมอบำบัดทางจิตคนนั้นได้คาดเดาอย่างถูกต้อง ดี้กลัวจริงๆว่าจะเกิดมามีรูปร่างอ่อนแอนอรชร ดึงดูดความสนใจทางเพศจากชายแปลกหน้า เพื่อให้เข้ามาหาเธอ เธอไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับสามีก่อนแต่งงานเลย จนกระทั่งหลังจากพิธีแต่งงานผ่านไปเรียบร้อย จนเกิดความคุ้นเคยและรู้สึกมั่นคงในชีวิตครอบครัวแล้ว แม้การวิเคราะห์ของนักจิตบำบัดคนนั้นจะไม่ผิดพลาด แต่เนื่องจากต้นตอแห่งปัญหาไม่ได้อยู่ในชีวิตของชาติปัจจุบัน การรักษาจึงประสบความล้มเหลว เพียงการรำลึกถึงเรื่องราวโดยอาศัยการสะกดจิตบำบัดเพียงครั้งเดียว ดีก็หายจากอาการของเธอ น้ำหนักของเธอลดลงอย่างรวดเร็ว และสามารถลดลงต่ำกว่าระดับที่เธอเคยตั้งเป้าไว้ก่อนหน้า ดี้ลดน้ำหนักไปเรื่อยๆจนถึงเกณฑ์ที่เธอพอใจ ในขณะที่ลดน้ำหนัก เธอไม่มีอาการกังวลกลัว หรือกระวนกระวายในเรื่องอาหารเลย และสิ่งที่แถมมาก็คือ เธอไม่กลัวความตายอีกต่อไป ไม่เพียงแต่กลายเป็นคนผอม เธอยังได้รับความรู้สึกว่าตัวเองเป็นอมตะ ทั้งหมดนี้เกิดจากการปฏิบัติการเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดี้ยังคงคุมน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่เธอต้องการไว้ได้เกือบสี่ปีแล้ว ประสบการณ์รำลึกอดีตชาติยังได้กระตุ้นให้เธอสนใจเรื่องราวทางจิตมากยิ่งขึ้น แง่มุมชีวิตด้านนี้ของเธอได้กลายเป็นส่วนสำคัญที่เป็นเสมือนรางวัลชีวิตของเธอเอง ดี้และเคที่เป็นเพียงสองตัวอย่างในจำนวนคนไข้ของผม ซึ่งโดยมากจะเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในการลดความอ้วนโดยวิธีรำลึกความทรงจำในอดีตชาติ จากประสบการณ์ของผม สาเหตุที่ทำให้อ้วนผิดปกติ อาจจะมาจากความต้องการของร่างกาย ที่จะปกป้องจากเหตุการณ์ความเจ็บปวด ความอดอยากหิวโหย การละเมิดทางเพศ และการใช้ความรุนแรงซึ่งได้เคยประสบมาก่อน โดยที่ประสบการณ์เหล่านั้นมักจะเกิดขึ้นในอดีตชาติ ดังนั้นวิธีการบำบัดจึงกระทำได้ด้วยการรำลึกอดีตชาติ บางคนคิดว่าความอ้วนสามารถเป็นเครื่องป้องกันอันวิเศษจากการถูกคุกคามจากโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างได้ ตัวอย่างเช่น ผู้ที่เคยเกรงกลัวโรคมะเร็ง มักจะพยายามเพิ่มน้ำหนักให้แก่ตัวเอง เพราะพวกเขาคิดว่าการมีน้ำหนักมากหมายถึงสุขภาพแข็งแรง บางคนก็รู้สึกว่าการเพิ่มน้ำหนักจะช่วยสร้างเกราะกั้นระหว่างตัวตนกับร่างกายซึ่งเป็นตัวรับรู้อันตราย ทั้งที่มีจริงและที่จินตนาการขึ้น จึงปรากฏเป็นการรักษารูปกายที่หนักไว้เพื่อป้องกันการโจมตีจากโลกภายนอก ถ้าต้นเหตุของความอ้วนคือการถูกล่วงเกินทางเพศมาก่อน วิธีบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติจะสามารถจัดการได้ดีทั้งกับอาการและสาเหตุ โดยที่สาเหตุก็มีผลในทางจิตที่รุนแรงพอๆกับอาการที่ปรากฏออกมาทางกาย เมื่อได้รับการบำบัดทั้งร่างกายและจิตใจ น้ำหนักของผู้ป่วยที่เคยลดได้จะไม่กลับเพิ่มสูงขึ้นมาอีก กระบวนการลดน้ำหนักก็ไม่ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อย่างซ้ำซาก บาดแผลจากการถูกทำร้ายก็จะไม่แฝงอยู่ภายในอีกต่อไป ตัวตนภายนอกกับตัวตนภายในจะได้รับการรักษาไปพร้อมๆกัน จบ อี พี ที่ สิบหก กลับมาติดตาม อี พี ที่ สิบเจ็ด ได้ใหม่ในเร็ววันนี้ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life นะครับ สวัสดีครับ